ตั้งหน้าตั้งตากินไม่พูดไม่คุยกับใครเลยนะคะ อุ้ยห่วงแม่อุ้ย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  ห่วงแม่ห่วงแม่ โอ้โห สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่จันทิพย์แม่จ่อยนะคะ ฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามนะคะ ช่องแม่จันทิพย์แม่จ่อยเราไว้ด้วยละกันนะคะ ถ้าท่านใดยังไม่ได้ไปกดกระดิ่งฝากกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปนะคะใหม่ๆจากช่องแม่จันทิพย์แม่จ่อยเราด้วยละกันนะคะ นี่ค่ะลูกชาย หัวแก้วหัวแหวนนะคะ ของ คุณแม่เรานะคะ เราต้องแยกมุมกันนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวโดนแย่ง <laughs> เดี๋ยวคุณแม่แย่งหมดนะ กินต้นสับปะรดนะคะนั้น เขาเรียกกินแซมกับหญ้า เพราะว่าช่วงนี้หน้าแล้งนะคะ หญ้าไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ หญ้าไม่ค่อยเขาเรียกอะไรไม่ค่อยโตไม่ค่อยจะสูงทันเท่าไหร่ นี่นะคะ ขนาดอันนี้อยู่ใกล้บ้านนะ ดูค่ะยังไม่ขึ้นเลย ฝั่งนี้เขาโดนน้ำนะเขาขึ้นหน่อย โดนน้ำเวลา เราวิทน้ำออกจากบ่อนะคะ ออกจากสระจ่อยก็ โดนน้ำตรงนั้นก็จะเขียวหน่อย แต่ช่วงนี้ก็อย่างว่าค่ะหน้าแล้งนะคะ น้ำไม่มีเนาะแล้วก็หญ้าก็เลยไม่ค่อยขึ้น เราก็ต้องเลยหา อาหารเพื่อที่จะมา กินสลับกันกับหญ้านะคะ ก็ได้ต้นสับปะรดแล้วก็จะมีอ้อยอย่างเงี้ย คุณแม่เรา ดูดีกันดีค่ะ ดูหุ่นคุณแม่คุณลูก นี่ อาบน้ำนะอาบน้ำตัวดำเมี่ยมเลย หล่อมาเลย วันนี้ก็ไม่ค่อยหนาวเนาะ อากาศร้อนมากกว่านะ อากาศหนาวแม่นางว่าน่าจะเริ่มหายไปแล้วแหละ เพราะว่า วันนี้ก็ร้อนทั้งวัน ดูท่ากินค่ะท่ากินลูกชายเรา ไม่ต้องถามนะคะ ไม่ต้องสืบก็ได้จากใครนะคะ ท่านี้คุณแม่เราก็เคยทำนะ ท่านี้คุณแม่ก็เคยทำ อะไรคะเลย ตั้งหน้าตั้งตากินไม่พูดไม่คุยกับใครเลยนะคะ โอ้ยห่วงแม่อุ้ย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  ห่วงแม่ห่วงแม่ โอ้โห เมื่อกี้ถ้าแม่ถอยไม่ทันนี่แม่นางว่าน่าจะมีการใช้ งาน้อยๆทิ่มนะคะ เริ่มจะมืดแล้วนะคะ กินกันตลอดค่ะ ดูหุ่นดูหุ่น เกะกะมากเลยหาง เตะหางตัวเองตลอดเลย โอ้ย หน่อยน้อย นี่ นี่ โอ้โห เสียงเคี้ยวต้นสับปะรดดังกุ๊บเลยตกใจหมด โอ้โห โอ้โห ดูเสียงเคี้ยว น่าอร่อยมาก โอ้โห ดูค่ะดู เอาต้นสับปะรดมาเกาหู โอ้ เกาเสร็จทำไงต่อ กิน โอ้ยเนาะ จอยจอย ช้างเขาจะเขาอะไรเขาไม่มีกระเพาะเก็บเนาะ ด้วยความที่ไม่มีกระเพาะเก็บเขาก็จะประมาณว่ากินได้เรื่อยๆนะคะ กินได้เรื่อยๆยัดได้เรื่อยๆพอเต็มปุ๊บเขาก็ถ่ายออก เริ่มค่ำแล้วค่ะนกเริ่มกลับเข้ารังกันแล้ว กินเสร็จหิวนมครับ หิวนมแล้วครับแม่ครับ ขอกินนมเลยครับแม่ครับ อ้าวข้างนี้ไม่เอาเอาข้างไหนอีก โอ้โหมีเลือกอีก สุดยอดมากเลยค่ะ เลือกได้จริงๆลูกชายเรา ข้างนั้นไม่เอาเอาข้างนี้ มือจับต้นสับปะรดต้นสับปะรดหลุดมือ โอ้โหเสียงดูดนมดังจวบเลย ตอนนี้กำลัง มโน ดูดกำลังมโนว่าตัวเองดูดนม แล้วก็ถึงจะเข้าเต้าจริงๆโอ้โห คุณชายจริงๆเลย เยอะมาก คือมือต้องมีอะไรจับนะ ถ้าไปแสดงก็ มือหนึ่งจับเชือกที่ ผูกแม่กับน้องไว้ แล้วก็ถึงจะกินนมได้อันนี้ไม่มีเชือกให้จับ เอาต้นสับปะรดมาจับแทนโอ้โห ยอมเขาจริงๆนะ
มันก็ไม่ใส่รถเตอร์ เจ้าของไม่มีเจ้าของมันก็ไม่ใส่รถ ก็ไม่ใส่รถเตอร์ ตาป้อม
ดูตาตะเลือกตะเลือก
มันก็ถึงตอนนี้พอดีเลย
พอยัง อิ่มแล้วบ่ กินต้นสับปะรดต่อครับ โอ้ย ต้นสับปะรดปิว อ๋อ
ฉันก็ได้ขึ้นรถใหญ่
ยังไงแม่นางก็ฝากกดไลค์นะคะกดแชร์กดติดตามช่องแม่จันทิพย์แม่จ่อยเราไว้ด้วยแล้วกันนะคะฝากพ่อพ่อ FC ทุกคนด้วยแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ